สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Flanny Love Simulator กันนะคะ เย้ และนี่คือเวอร์ชันอัปเดตนะ เดี๋ยวนะ คือจริงๆอ่ะ เราก็รู้มานานแล้วนะว่ามันอัปเดตแล้วอ่ะ แต่ว่าไอ้นี่ไง คือเราไอ้นี่ แบบไม่ว่างอ่ะนะ แล้วจะบอกว่า เกมอัปเดตเนี้ย มันไม่สามารถทำบั๊กไอ้นั่นได้นะ ไอ้บั๊กนั่นอะไอ้บั๊กออกนอกโรงเรียนอะเดี๋ยวเราจะสอนในนี่ก็แล้วกันบั๊ก เวอร์ชันเก่า เราจะสอนในเวอร์ชันเก่า มาในโอซนะ คือมีมีดกับตัวละครเพิ่มนะ ก็มีเท่านี้แหละ เพราะว่าการทำบั๊กในเวอร์ชันนี้มันทำไม่ได้ เดี๋ยวลองดูนะ คือเรารู้แล้วนะว่ามันทำยังไงอะแต่ว่า คือ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำไม่ได้ เพราะเขาแก้บั๊กออก เดี๋ยวขอแล้ว เดี๋ยว อ้าว โอ้ยติดกันอีกแล้ว ตอนแรกคือมันไม่ติดนะ เดี๋ยวก่อนหัวเราะ ไม่มีใครสนใจเราหัวเราะเลย โอเค ใส่กิ้ง มา สู้กันเพลิน ฆ่าอย่างเร็ว เดี๋ยวเอาศพไปด้วย โอเค ไหนวะ คือเราเล่นอย่างเร็วมาก หล่นไปซะ คือก็มุกเดิมอะนะ อ๋อหล่นไปสิ เตะลงไปเลย แล้วเอาใหม่ ยุบยุบยุบ ตกลงมาแล้ว ตกลงมา เดี๋ยวเราไปลองเล่นเวอร์ชั่นเก่ากันดูนะ เราลองไปออกนอกโรงเรียนดูนะ โอเค เผื่ออันนี้ใครไม่มี UC Browser นะ อันนี้เรามี แล้วก็คือแบบว่าต้องใช้ EX โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะ เราลบเวอร์ชันใหม่ทิ้งแล้วเอาเวอร์ชันเก่ามานะเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่า นี่คือเวอร์ชันเก่า มา เดี๋ยวเราจะลองล่อไอ้พวกนี้ไป อุ้ย เราจะลองล่อ อ๋อ เห็นสิ เห็น เห็นไหม เห็นไหม หัวเราะด้วย ดีมาก ไปเลย ไปเลย อย่างนั้นแหละ เยี่ยมมาก เราจะมาลองเวอร์ชันนี้ดูนะ เดี๋ยว ไปล่อไอ้พวกนั้นดีกว่า ไหน อ๋อ เห็นเรานะ เยี่ยมมากเลย มานี่ พวกตรงนี้คือเราฆ่าไปแล้วใช่ไหม จำไม่ได้ไม่ทันเห็น น่าจะใช่ไปแล้วมั้ง เอ้ย นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ตรงนั้น นี่ไง เอาศพยายคนนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ อ้าว อีวิง เอ้า แป๊บนึงนะทุกคน ตอนแรกมันได้อยู่เลย โหย ศพจะเลื่อนทำเพื่อ แป๊บนึง เกิดข้อผิดพลาด หรือว่าเขาก็แก้เวอร์ชั่นเก่าด้วยวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ อ๋อออกไม่ได้ เออ ออกได้แล้ว เย้ นี่ไงคะทุกคนออกได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ถือมีดไปก่อน นั่นมันกำลังแบบว่ามั่วสุมกันอยู่ ไงจ๊ะพวกเธอ แทง เธอด้วย เอาศพกลับไปด้วย โอเคเดี๋ยว ตรงนี้เหยียบได้ แต่มันเหยียบไม่ได้ เออช่างเถอะ โอเค นี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ กับการไปข้างนอกกับข้างในก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทั้งเวอร์ชันใหม่กับเก่านะ บ๊ายบาย ไว้วันหลังเราจะเล่นเกม Flanny อีกนะ เรามีลิงก์ไว้แล้วนะ บางคนถามว่าเราอะหวงเกมไปเปล่าไม่ให้ลิงก์จริงๆอะบางครั้งอะเราจะให้ลิงก์แหละ แต่เราอะเผลอลบข้อความลิงก์มันเลยหายนะ โอเค บ๊ายบายนะ เราไม่ได้ห่วงลิงก์หรืออะไรนะ ส่วนเกมยันดาเระเราจะเล่นเป็นบางอาทิตย์นะ อาทิตย์หรือเดือนนะ ถ้าเราได้แบบว่า แบบ นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ